สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมช่างบาสจากเพจขอแค่มีปลั๊กนะครับ วันนี้มาแกะตัว Defunc Home Small นะครับ จริงๆผมสั่งมาแล้วตัวสีดำตัวหนึ่งนะครับ ตัว Small แต่อันนี้สั่งเพิ่มไปอีกตัวหนึ่งครับเมื่อวาน ส่งไวมากวันนี้ได้รับแล้ว ผมลืมคิดไปครับว่าคืนนี้ เก้าจุดเก้า ผมน่าจะรอก่อน เดี๋ยวมาแกะกันครับ จะเป็นที่หิ้วกระดาษแบบหลักโลก คือ เอาเอาไม่รู้อะไร ชนอะไร โอ้สวย ถ้าเป็นกล่องสีดำครับ สวยกว่านี้ พอเปิดมาจะเจอสีดำ นี่ก็เป็นคู่มือครับ ไม่ได้มีอะไร ก็ลำโพง อยู่ในกล่องครับ อันนี้ลำโพงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวยกนี้ขึ้นมา จะเจอขาลำโพง กับอะแดปเตอร์ ขาเขาเป็นแบบธรรมดาเนี่ยครับ เป็นขั้วธรรมดาเสียบเข้าไปแล้วจะดูดอยู่ อาจจะไม่ได้แน่นมากแต่ว่าถือว่าดูดอยู่ครับเนี่ยครับ ไม่หลุด ปึ๊บ เดี๋ยวมาลองเสียบปลั๊กกัน เดี๋ยวจะใช้เป็นอะแดปเตอร์ที่โต๊ะผมแล้วกันครับ เป็นหัวหัวชาร์จของผม เดี๋ยวผมปรับก่อน ตัวนี้ใช้ ยี่สิบโวลต์ โอเค connect กับแอปพลิเคชันของเขาก่อน ใช้ครั้งแรกก็เหมือนเดิมครับ แอปเดิมที่ผมลงไปตอนแรกครับ แอปนี้ Defunc แล้วก็น่าจะมา เอากดออก
Now in setup mode.
น่าจะมาที่เพิ่ม
Follow the instructions in your device's companion app.
ตรงนี้กดเข้ามาบวก ก็เขาบอกให้เสียบปลั๊กเราก็เราเสียบแล้ว เขาถามว่าไฟตรงนี้กระพริบไหมอ่ากระพริบอยู่ เราก็บอกว่ากระพริบ ก็เจอลำโพงแล้ว ตัวนี้ชื่อตรงไป อาจจะนานหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมสคิปไป ผมพยายามต่อแล้วยังต่อไม่ได้นะครับ เดี๋ยวลองกดดูอีกสักทีครับ แล้วผมทิ้งลองกดไว้สักพักหนึ่งครับ สี่ห้า ทีก็ยังไม่ได้นะครับ แล้วเขาก็เปลี่ยนมาเป็นหน้านี้แทนนะครับ ก็เผื่อเพื่อนๆเจอปัญหาเหมือนกันนะครับ อันนี้เราไปพร้อมกันเลยครับ ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ายังไงต่อ น่าจะเป็นวิธีแบบต่างหากพิเศษอย่างเงี้ยครับ ก็ต้องไปเชื่อมที่ Wi-Fi มาเชื่อมที่ชื่อลำโพงแทนนะครับ ตัว Wi-Fi แอป นะครับ แล้วเขาก็จะมาต่อในหน้านี้แล้วเราก็ใส่ password ของเราเข้าไปนะครับ เผื่อเพื่อนๆเจอปัญหาเหมือนกันครับ เพราะเมื่อวานผมลองสองเครื่องนั้น เชื่อมต่อง่ายมากเลยครับ แต่เครื่องนี้เชื่อมต่อไม่ได้ อันนี้ได้แล้ว ก็ให้ชื่ออะไรก็ได้ Living Room ก็ได้ ชื่อนี้ไปก่อน แต่พอดีเมื่อวานผมใช้เป็นอีกเครื่องหนึ่ง เป็นมือถือของผมอีกเครื่องหนึ่งนะครับ เป็นอีกรุ่นหนึ่ง อันนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่ง ก็อัปเดต มีอัปเดตแล้วก็อัปเดต เดี๋ยวมาถ่ายต่อครับ รอไปเรื่อยๆให้เสร็จนะครับ ใกล้เสร็จแล้วครับ ขึ้นว่า device reboot แล้ว แสดงว่าซอฟต์แวร์น่าจะอัปเดตเสร็จแล้วครับ เหลือแค่ตัวตัวลำโพงกลับมา เรียบร้อยแล้วครับ ก็ดัน พอเสร็จแล้วก็ไปที่บลูทูธผมผมผมไปเลือกผิดตัวเขาแล้ว ผมไปเลือกตัว L เดี๋ยวต้องต้องต้องกลับก่อน ต้องเป็นตัวนี้ ผิดตัว จะลองต่อบลูทูธดูครับ
ไปก่อน เมื่องานเสียหลัก ความรักก็โดนตัดรอนความแพ้
ก็ใช้ได้แล้วครับ เดี๋ยวให้มารีวิวสองตัว ตอนนี้มีสองตัวแล้ว อีกตัวหนึ่งสีดำประมาณนี้ครับผม คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ขอบคุณครับ